โอ้ยย้อนแสงจังหน่อยบ่ เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ เอ๊ะ ทางนี้สิชัดบ่ฮะ หามันชัดกว่าเก่า หาสมองมันชัดจังหน่อยสิเนี่ยพี่น้อง <coughs> มาเฮ็ดบุญพี่น้อง <coughs> แอดเอง มา เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง เห็นบ่ล่ะพี่น้องนี่แอดปั๊บเฮ็ดเวียกนี่ในวัดพี่น้อง เวียกมันจะเป็นบุญ มามือเดียวกันกับมือหวยลาวออกพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องที่แอดบอกงวดก่อนนั่นถือทั้งสามตัวเลยเด้อหลายคนหลายคนก็มีโชคมีหมานเลยเด้อ กับ เขาจะเอา ชุดหวยซอง50,000เนี่ย ไปเสี่ยงโชคหวยลาวเพราะว่ามันมาลักษณะที่มันมาก็คือมาตรงกันกับหวยลาวออกวันไหน วันนั้นให้พี่น้อง FC ถ้าแม่น มี FC ที่เพิ่น ข้ามโขงได้ จะให้ไปข้ามโขงซะก่อนจังซี่นะพี่น้อง เพราะว่า รอบที่ผ่านมามันมาวันพุธ แอดบอกลักษณะนี่แหละช่วงประมาณซ้ำนี่แหละ3 โมง 4 โมงนี่แหละเพิ่นจะไปหาข้ามโขงไว้ ยามมื้อแลงมามันออก39รอบนั้นเลย ก็คือแนวทางหวยซองรัฐบาลไอ้หวยซอง50,000รอบที่ผ่านมามาตัวใดตัวแอด639มันออก629เห็นบ่พี่น้อง แต่ว่าหลายคู่หลายคนนี่เอาง่ายๆว่า เฮ็ดเพราะให้เหลือใจนี่ไหมพี่น้อง เสีย639ก็บ่ให้639พัดไปออก629จังซี่นะเฮ็ดเพราะให้เขาเจ้า โอ้ยเสียดายจังซี่นะพี่น้อง แอดเคยบอกอยู่เลยพี่น้องบอกว่า หวยซอง50,000นี่ ถ้ามันมาลักษณะแนวนี้หลักร้อย มันไม่เปลี่ยน เพียงแต่ว่า ถ้าผู้ใดมักเล่นสามตัวก็คือให้ซื้อ9293งวดที่ผ่านมาเนาะ เพราะว่ามันขึ้นลงงวดนี้คือกันพี่น้อง FC งวดนี้คือกัน หวยซอง50,000ถ้ามันมา หลักร้อยก็คือหลักร้อย เพียงแต่ว่าเข้ามา ขึ้นลง สองตัวท้ายจังซี่นะ ขึ้นลงตัวท้ายเอาจังซี่นะ พี่น้อง FC แต่ว่า มื้อนี้แอดบ่ได้ตัดให้เด้อเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อแล้วเจอได้แอดสิตัดให้ เดี๋ยวก็พี่น้องแป๊บนึง แอดหาปากกา แต่ว่า แนวทางเขาน่ะมันมาสามตัวนั่นแหละพี่น้อง แนวทางก็คือมาสามตัว มาสามตัวแต่ว่า ตัดเล่น นะพี่น้อง แนวทางหวยซอง50,000ถึงแม้ว่าจะมาสามตัว ก็คือต้องตัดเล่นนะพี่น้องคืองวดที่ผ่านมา639แล้วแต่แอดก็บอกย้ำอยู่ว่า ให้ซื้อ92 93ไว้นำแน่6กลับหัวลงก็เป็น63คือจังรอบที่ผ่านมาน่ะเนาะ โอ้ อยู่ใต้ถนนพี่น้อง เสียงดังๆคือรอบนี้คือกันพี่น้อง FC รอบนี้ มื้อนี้ ให้พี่น้อง ผู้ใดข้ามโขงได้ ให้ข้ามโขงสักวันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ ถ้า FC แป๊บหนึ่งพี่น้องถ้า FC แป๊บเดียวเพราะว่า แอดไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดยาวๆหรอกพี่น้อง FC แต่ว่าถ้า FC เขามาพร้อมๆกันแป๊บนึง จะสิ ได้บอกได้จากัน ว่าจวดจาดฟันเบิ่มรวดแล้วเพิ่นก็จะมาบ่ทันน่ะสินะพี่น้องเพราะว่า หลายคนหลายคน เพิ่นเบิ่งไลฟ์สดจังซี่นะเบิ่งทางหน้าไลฟ์สดเอาหลายคนหลายคนก็สิไปหาฉลากไอ้หาอันข้ามโขงยามมื้อแลงจังซี่นะ รูปแบบแนวทางหวยซอง50,000งวดนี้มาตัวใดดอกแอดเว้าสู่ฟังเด้อ งวดนี้ มีเลขกลับหัวเด้พี่น้อง เลขกลับหัวแนวใดก็คือมันมีเก้า มันมีเก้า เขาก็ต้องกลับหัวไว้สินะ รูปแบบแนวทางหวยซอง50,000งวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์2569มาแล้วพี่น้อง942คือใจบ่พี่น้อง ตรงใจวะ942 42เนี่ยมันมาตรงกันพี่น้อง หวยซอง50,000มาตรงกันกับ เลขพญจอยรถคนผีนี่ไหม รถเลขพญจอยรถคนผี มาตรงกันกับหวยซองหวยซองมาตรงกันกับเลขเล่าสินะพี่น้อง ช่วงนี้กระแส95ไปแห้งหลายเลยพี่น้อง FC ผู้ใดหาได้ กระแส95 96 97มาแห้งใส่ละเกิดพี่น้อง FC ถ้านี้เลขดังเนี่ยหมดถ้ามี97ก็ต้องมี42จังซี่นะ ก็มีตัวใดตัวหนึ่งก็ต้องมี42ล่างสินะ รูปแบบแนวทางหวยซอง50,000วันนี้ครับพี่น้อง FC 942เขาสิไปจังไดล่ะพี่น้อง FC เขาลองไป หาไอ้ ตำเล่าลองเบิ่งมื้อแลงพี่น้องลองไปพิจารณาตำเล่าลองเบิ่งแต่ว่าแอด นั่นบ่ทันได้ตัด มันสิเป็นลักษณะแนวนี้พี่น้องที่แอดสิเอาให้เบิ่ง942หวยไอ้ซอง50,000เด้อนี่พี่น้อง มาหอดตรวจจัดฟาดบึ้มเลยยานพี่น้องบ่ได้ไรครับผู้ใดสิไปขามโค้งมือแรงพี่น้อง รูปแบบแนวทางหวยซอง50,000ครับพี่น้อง FC ประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 ตัวเดียวหางเดียวพี่น้องซอง50,000หางเดียวขอรอ นี่แหละพี่น้อง FC แล้วเฮาสิไปจังไดก็แอดก็คือบ่ตัดให้ข่อยแน่ปัดว่า แต่ว่า รอบที่ผ่านมามันมา 6 3 9 9 3 6แม่นบ่ แอดบอกว่าให้ขึ้นลงตัวท้ายเพราะว่าหลักร้อยนี่มันอยู่แล้วพี่น้อง FC หลักร้อยไม่เคยขยับนั่นสินะ เขามาขยับตัวท้ายเอา ขยับตัวท้ายเอาก็คือซื้อ9 4 1 9 4 2 9 4 3จังสินะพี่น้องเห็นว่า มันจะมาลักษณะนั้นนี่แหละ มันมักเป็น มันเคยเป็นนะพี่น้องบ่แม่นมันมักเป็นหรอกมันเคยเป็นเลยล่ะ ไว้ซอง50,000รอบนี้942เด้อพี่น้องเด้อตัดเอา ตัดเอาก็จะได้92 42 49เดี๋ยวอาจจะลองตัดบ่ ตัดลองมือบ่ ตัดบ่พี่น้องตัดลองมือเนาะ ตัดมากก็จะเป็น94 92 42นี่ ตัดออกมาแล้วมันจะเป็นลักษณะแนวนี้พี่น้อง แล้วก็มากลับหัวตัวนั้นตัว กลับหัวตัวนี้ก็จะเป็น64 62 42จังซี่นะพี่น้อง ตัดหลักเดี๋ยวเอสลองตัดลองมือตัวนี้มันก็จะเป็น64 62นี่ ให้พี่น้องซื้อแนวนี้ พี่น้องจังสิได้หมานบัดนี้ เราต้องเอาเป็นแนวนี้แหละ แม่นครับ942 924ตัวนี้แหละครับพี่น้อง FC ไว้ซอง50,000รอบนี้มาชุดนี้เลย3ตัวแต่แค่หางเดียวก็หรอมาแนวนี้มาแนวนี้ เพียงแต่ว่า มาตัดออกขยายออกเพราะว่าเขาบอกว่าตัดเล่นอันนี้ ตัดเล่นแอดก็ตัดให้พี่น้องจะได้94 92 42กลับหัวลงมาก็จะเป็น64 62 42อย่างสี่หน้า นี่คือรูปแบบแนวทางหวยซอง50,000งวดนี้ ถ้าโชคห้าหมาน้ำกันพี่น้องบ้านแอดสีไม่บุญวันที่21หลายคู่หลายคน หามีโชคมีหมานจากโอ้ขอยจะเฮ็ดบุญน้ำเจ้าเด้อาจารย์แหละจะได้แอดจะลงเบอร์โทรให้พี่น้อง FC อีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่า หมองนี้มันเต็มแล้วเขียนไปก็บ่ได้หรอก เขียนไปก็ หรือจังไหน เดี๋ยวแอดจะลงให้รอบหลังจังซี่นะใกล้ๆมื้อจักหน่อยเดี๋ยวสิย้ำให้ และโลเลขอันซองมันเปลี่ยนจังซี่บ่แอดเลขซองไม่มีเปลี่ยนพี่น้อง เลขซองไม่เคยมีเปลี่ยนนะพี่น้องให้ตัวใดอยู่จังสั่นเลยพี่น้อง FC ให้จังใดอยู่จังสั่น ไม่เคยเปลี่ยน เด้อ สำหรับผู้ใดสิไปเสี่ยงโชคให้หาได้เลยพี่น้อง บ่ต้องรอว่า โอ้ยข่อยจะไปรอโค้งสุดท้ายหามันเปลี่ยน เลขซองไม่เคยเปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อให้แล้วให้เลยมาอยู่จังใดอยู่จังสั่นล่ะพี่น้อง รูปแบบแนวทางก็คือเฮาเปล่าไปหา มื้อนี้ก็วันที่เท่าใดวันที่9ก็เหลือเวลา อีกอาทิตย์เดียว อีกอาทิตย์เดียวเท่านั้นนะแต่ว่ามื้อนี้ มันเป็นวันจันทร์ คือวันจันทร์เป็นอย่างไรแอดสำหรับสายโขงเด้อพี่น้องสำหรับสายโขงวันนี้ ให้พี่น้องเอาชุดนี้ ไปข้ามโขง หากับข้าวรายวันสากลพี่น้อง FC ก็คือแอดย่ำรอบที่ผ่านมานั่นแหละที่มันไปออก93น่ะ หวยซ่องมาลักษณะเดียวกันก็คือมาวัน ถ้ามาวัน ตำเล่าเลย หรือว่ามาพร้อมกันกับมือเล่าน่ะ ส่วนมากมันจะไปเล่าก่อน นะมันจะไปเล่าก่อน สำหรับสายโค้งมือนี้ ให้พี่น้องเอาชุดนี้ <coughs> ล่องไปหาค่ากับข้าว รายวันซะก่อนพี่น้องถ้ามีโชคมีหมานนับกันเขาจะได้มีทุน เอาไงว่าเอาทุนตัวนี้ ไปใส่รัฐบาลจังสินะพี่น้องเพราะว่า มันเคยเป็น รอบที่ผ่านมาก็คือจังซี่ละมาฮอดมือวันพุธ มาฮอดประมาณเวลาเดียวๆกันนี่แหละประมาณ3 โมง 2 โมง 3 โมงนี่แหละแอดจะมาขึ้นไลฟ์สดให้มื้อนั้นเป็นวันพุธมื้อ ข้ามโขงคือกัน พอให้ไปปุ๊บมันก็ไปออกโขงยังมาแรงเลย3เก่าเลย ก็คือมื้อนี้คือกัน มื้อนี้ก็ให้พี่น้อง FC ผู้ใดข้ามได้ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ รูปแบบแนวทางก็ถ้ามันจะเอา2ตัว ถ้าว่าข่อยโอ้บ่มักหลายดอกแอดข่อยมัก หน่อยๆก็เอา2ตัว2ตัวก็จะมี94 92 42 64 62ข้ามโขงวันนี้เด้อ นี่ล่ะพี่น้อง FC ลองข้ามเบิ่งพี่น้องเพราะว่ามันเคยได้ บ่แม่นว่าเคยนั่นดอกมันเคยหมาน รอบที่ผ่านมาก็จังซี่ล่ะ มันมาลักษณะแนวนี้ล่ะ